สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับวันนี้เราอยู่กันที่สนามกีฬาชนโคนาทรายนะครับวันนี้เราจะพามาดูว่าทำการชนในรอบวันที่ สิบสอง ตุลานี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยเจ้าของวัวนะครับว่าของพี่เศร้ามีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์กว่าที่ของชนนะครับสวัสดีครับพี่เศร้า
สวัสดีค่ะ
ผมมาทีมงานทรายหัวชนนะครับพี่เศร้าเชิญได้เชิญแนะนำตัวจังนะครับ
ชื่อไส้ค่ะ
พี่เศร้าเอ่อพี่สาวอายุใครคนนะครับ
ขายโคน้องสุดล่อละนะเอ่อขายโคน้องสุดล่อเขียวเก้าหนึ่งค่ะ
ครับผมน้องวัวนี่เชิญได้ครับพี่ชาย
ชื่อโครถรุ่น
เหลือพังพร
วงเล็บไอ้บางพรค่ะ
พังครับผมอายุกี่ปีแล้วครับ
อายุหกปี
หกปีแล้วไปรู้ทายาทได้พอจำได้ไหม
จำไม่ได้ค่ะ
จำไม่ได้พากันชมกี่ครั้งแล้วครับพี่ชาย
ไม่ค่ะ
ผมไม่เราแจ้งเกิดที่หนาทรายลมนี้นะพี่ชายขึ้นอำเภอยกจิบนายอำเภอยังขับว่าลมนี้เจ้า รถโครถรุ่นเจ้าใบแจ้งเกิดรถบัน
อ่ายกไปเดียวค่ะ
ยกเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนรอบนี้พี่ชายวางรถรุ่นพังพรกี่นาทีครับ
ประมาณยี่สิบนาทีค่ะ
วิชาทางชนหนองเงี้ยเปิดเผยได้ไหมครับ
วิทาช้างชนนะตามชื่อเลยรถรุ่น
ตามชื่อรถรุ่นนะครับครับผมเรานี้รุ่นแล้วก็รุ่นคุณขานเลยนะพาน้องยุคกี่วันแล้วครับ
กับ หมอยุลูกตี
เป็นลูกศิษย์ลูกศิษย์นี่นะครับผมทุกคนรอบนี้กินยากินน้ำสมบูรณ์นี่ครับ
กินดีค่ะ
กินยากินน้ำสมบูรณ์ดีเดิมพันกินลบไหมรอบนี้
กินลับค่ะ
กินลบแน่นอนไม่ถอนกลับหน้าดนเกเรไหม
ค่ะ ไม่เกเร
นี่ไส้น่ารักไม่พี่สายนะครับเดินมันกิโลครับพี่สาย
ครับ เดินวันเดินวันสามโลค่ะ
สามโลนะครับตอนพาเดินมีอารมณ์เสียไส้มั้งไหม
ไม่ไม่ไม่
ไม่มีนะครับเอ่อยานี่พี่สายให้เองโดยฉาไม้ด้วยทีมงานของให้ไม่มีแปลงเอง
อ่าห้าเองค่ะแล้วก็มีแปลง
มีแปลงเองเดินถ้าแปลงไม่ทันก็ให้เองนะครับเราซึ่งวันชนตอนนี้ในสายตาของพี่ชายโครรุ่นเรือเจ้าผังพรมีคำสดคำพร้อมความสมบูรณ์กินเส้นครับ
เต็มร้อยแล้วค่ะ
ผมหิวผมแทงผมมาทะ
ค่ะ
อยากให้พี่ชายฝากที่ เอฟ ซี ติดตามของโคหลุนเรือผังพรเรือขายเข้าแล้วก็ เอฟ ซี ขายโคหนองสุดล่อเคหกเก้าหนึ่งเลยครับ
ฝากตึง เอฟ ซี บ้านพ่อนะคะเจอกันได้ค่ะวันที่สิบสองขู่ซ่องค่ะ
ครับผมมีความมันในชมแน่นอน
ค่ะ
ไม่เจ็บไม่ขายไม่มีท้อนกันนะ
ค่ะไม่เจ็บไม่คายไม่ทอดค่ะ
ไม่เดินทำข้ามไม่ท้อนพึด
ไม่ทอดค่ะ
เบียร์คนชราเบียร์ผู้สูงอายุเบียร์คนพิการทอดไม่ชัดมาลงผังพรตัวเดียว
จ่ายค่ะ
ฟอร์มแบ็กนะครับ
พร้อมแบก
ครับผมครับผมยังไงสมาชิกอย่าลืมมาติดตามชมตามเชียร์เป็นกำลังใจครับโคหลดล้นรั้วผังพรนะครับได้ที่สนามกีฬาชนโคบ้านนาทรายทำการชนในวันอาทิตย์ที่สิบสองตุลานะครับเป็นคู่ที่สองในรายการเจอกับโคโนตชะมังนะครับหรือไอ้ทองคำนะครับทำการชนสองแสนสองหมื่นบาทไม่รวมเสมอหนอนะครับยังไงมุมข้อพี่ทรายแล้วก็เจ้าผังพรเอาเบี้ยเอาชัยชนะเอาเงินแสนลบขายผมไปแจ้งเกิดก็เป็นขั้นกำลังใจให้กับเจ้าผังพรที่ประเดิมใช้วันแรกทีนี้นะครับขอบคุณมากครับวันนี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ